นะครับ
Slumberland รุ่น Premio Deluxe ถ้าไปดูในเซ็นทรัลไปดูในโฮมโปรก็จะใช้ชื่อโฮมโปรใช้ชื่อ
อ่า ดูตาม ป้ายเลยครับ นะครับ
Posture Soft
Posture Soft
Posture Soft เนี่ยราคายังไงก็ต้องมี สามหมื่น ปลายสี่หมื่นกว่านะครับหรือว่า
อ่าใช่ แต่ตัวนี้ลดเหลือ สองหมื่นหกพันเก้า
อ่า สองหมื่นหกพันเก้าร้อย อันนี้คือตัว clearance คือตัวนี้เลยนะและสิ่งที่พิเศษมาก
ใช่ ตัว clearance นะครับได้ความหนา
ๆ เลยคือตัวยางพาราของทาง Slumberland เนี่ย Natural Latex เนี่ยคือยางพาราธรรมชาติที่เน้นมีการเจาะรูระบายอากาศที่เยอะ ระบายอากาศได้ดี และที่สำคัญจะมีการให้ตัวสามารถกระจายน้ำหนักเวลานอนตะแคงได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่แข็งกระด้าง ตัวแกนกลางจะเป็นยางพารา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผสม Identity Foam เสริมความแน่น ความแข็ง ความแข็งแรง ที่สำคัญตัวนี้เลย
เป็น back support
ใคร มี อ่า ใครมีปัญหาสุขภาพหลังอยู่มองหาโลโก้นี้ได้เลยครับ
อ่า
อย่างที่พี่โชคชัยบอกมี back support
support หลังได้ดีครับ รับน้ำหนักได้เยอะ
อ่า ถูกต้อง ใครน้ำหนักตัวเป็นร้อยโลสามารถใช้งานได้ มี anti dust mite ด้วยนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องไรฝุ่นตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ Premio Deluxe
อ่า Premio หกฟุตจาก
เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เหลือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย
สองหมื่นหกพันเก้าร้อย
ใช่ครับผม
อ่า รับประกันเต็ม สิบ ปี เดี๋ยวเข้ามาหาคุณโชคชัย
สิบ ปี มีของแถมเพิ่มเติมให้ครับถ้ามา
เดี๋ยวพิเศษของแถมเพิ่มเติมให้นะครับ
ใช่ครับ